ช่องส.เพิ่มพูนยานยนต์นะครับ เดี๋ยวเราพามาพบว่าร้านเราทำอะไรบ้างนะครับผม วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับ อันนี้ปัญหาคันนี้เป็นเกียร์ BU 5 เกียร์นะครับ อันนี้ปัญหาแกนเกียร์ 4 พัง มันจะทำให้เกิดปัญหารูด ใช่ไหมช่างบอล แกนเกียร์ 4 รูดนะครับ
ไหนเดี๋ยวดูตัวปัญหาหน่อยดิ
อันนี้รูดนะครับตัวนี้ อันนี้รูดเลย
อืม
นะครับ แกนนี้รูดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาซื้อมาแล้วครับผม ราคา 3,600 รวมแหวน เดี๋ยวเรามาดูอันใหม่กันนะครับ ว่าอันใหม่เป็นยังไง คันนี้ก็จัดให้ลูกค้าแบบ
อันนี้ทั้งชุดเลยใช่ไหม 3,600
อัน นี้ทั้งชุดเลยครับ แหวนพร้อม ปลายเกียร์ 4นี่ครับ
ช่างอาจารย์
นี่อันนี้เป็นชุดใหม่นะครับนี่ครับ ชุดใหม่
ทำท่อ
สังเกตนะครับ ชุดใหม่กับชุดเก่านี่ครับ ความสึกจะต่างกันนะครับ อันนี้จะสึกจะทำให้รูดเกียร์เด้ง อันนี้เป็นชุดใหม่ของใหม่จะมีฟันคมพร้อม เนี่ย อันนี้ราคา 2,200 นะครับผมแล้วแต่ท้องที่ แต่ที่ร้านที่อำเภอก็ประมาณ 2,200 แล้วก็ปลอกแหวนตัวนี้ 1,400 รวมก็ทั้งหมด
อ๋อทั้งชุดก็3,600
3,600 อันนี้ชุดใหม่นะครับผม อันนี้ใส่ให้ลูกค้าชุดใหม่เลย เนี่ยครับ
อืม
ใส่ให้ชุดใหม่เลยครับสำหรับเกียร์ 4 นี่เป็นเกียร์ BU ก็จัดให้นะครับ
ไหนดูฉลากนี้มันเกียร์อะไรนะยี่ห้อมันนะ
อันนี้เป็นยี่ห้อเกียร์ตัว
เนี่ยมันติดอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่
ติดตรงนี้ เกียร์ BU 5 เกียร์นะครับอันนี้เป็นปอก
นี่นะ แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะ
อันนี้เป็นปอก BU อันนี้ชุดใหม่ก็เปลี่ยนให้นะครับ
เอาสิ
ชุดเก่าก็ เอาทิ้งเอาชุดใหม่ใส่แทนก็มั่นใจนะครับระดับเกียร์ 4ที่มันเด้งก็จะปัญหานี้จะหมดไป ในทางร้านก็จัดให้ครับผม ทางร้านจัดให้นะครับ อันนี้ชุดใหม่เลยอันนี้รอประกอบครับผมรอช่างใหญ่ประกอบ โอเคนะครับ ทางร้านพยายามตามให้เต็มที่ครับผมเกียร์เด้งเกียร์หลุดระบบเบรกเช็คให้หมด ขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ไว้ใจร้านเล็กของเราขอบคุณมากครับ